ความมหัศจรรย์นะคะของสัจธรรมหรือธรรมชาติ ครูอยากจะบอกว่าเรียนรู้แล้วต้องลงมือทำปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะ แล้วคุณจะพบว่าโลกใบนี้มันคือโลกธรรม ไม่ใช่ทางโลกและทางธรรม อย่างที่หลายคนเข้าใจ โลกธรรมคืออะไร โลกธรรมคือมนุษย์ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ ด้วยหลัก 8 ประการนะคะ และมีหลักยึดอยู่ 5 ข้อที่พระพุทธเจ้าเคยพูดไว้นะคะ 5 ข้อมีอะไรบ้าง ก็คือศีลห้านั่นแหละค่ะ ถ้าเราปฏิบัติได้แล้วดำเนินชีวิตด้วยหลักของศีลห้าและเราก็ประกอบสัมมาอาชีพทำมาหากิน และใช้หลัก 8 ประการในการดำเนินชีวิตตามมรรคแปดคุณรู้ไหมว่าความมหัศจรรย์หรือความอัศจรรย์เนี่ยมันคือธรรมชาติ มันเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์จะได้เจอจะได้พบจะได้เห็นด้วยตัวเอง เพราะมันเป็นของที่รู้ได้เฉพาะตน มันเหมือนอาหารนะคะ ถ้าคุณกินคุณถึงจะรู้รสชาติว่ามันเป็นยังไง ถึงใครจะมาบอกคุณว่าอร่อยหรือไม่อร่อย คุณต้องเป็นคนกินเองค่ะ คุณถึงจะรู้นะคะ